จากพื้นที่สูงมาขยับมาดูพื้นที่ในเขตเมืองของเชียงใหม่กันบ้างดีกว่านะครับสถานการณ์น้ำในพื้นที่ตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ยังคงปกตินะครับแต่ว่ามีพื้นที่ลุ่มต่ำบางแห่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังจากฝนที่ตกลงมานะครับโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งระบายน้ำออกแล้วครับ อย่างที่ได้กล่าวมานะครับฝนที่ตกตั้งแต่ช่วงกลางดึกจนมาถึงช่วงสายของวันนี้ครับทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำบางแห่งที่มีลักษณะเป็นแอ่งรับน้ำได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังครับพื้นที่บางจุดเกิดน้ำท่วมขังสูงกว่า 40 เซนติเมตรเลยนะครับก็ถึงเกินเข่าขึ้นมานิดหนึ่งโดยเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากเทศบาลตำบลป่าแดดครับเข้าไปนำเครื่องสูบน้ำสูบน้ำออกจากบ้านเรือนนะครับช่วยชาวบ้านครับ
แม่ท่วมขังขนาดนี้เลยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เร่งช่วยเหลือประชาชนนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองยังอยู่ในสภาวะปกติ ปริมาณน้ำในแม่น้ำปิงนะครับยังอยู่ในระดับต่ำกว่าตลิ่งมากนะฮะประตูระบายน้ำท่าวังตาลตำบลป่าแดดก็ได้เปิดบานประตูระบายน้ำเพียง2บานเท่านั้นนะครับจุดนี้เองนะฮะประตูระบายน้ำเพื่อระบายน้ำและก็รักษาระดับน้ำให้อยู่ในระดับที่สมดุล
ครับ ครับ
นะฮะเราไปดูอีกหนึ่งจุดครับที่สถานีวัดระดับน้ำ P1 นะครับก็เป็นจุดที่ วัดระดับน้ำตรงสะพานนวรัตน์ปริมาณน้ำครับอยู่ในระดับ2เมตรนะฮะสามารถรองรับปริมาณน้ำปิงได้อีกมากซึ่งถือได้ว่ายังไม่น่าเป็นห่วงสำหรับรองรับน้ำในช่วงเวลานี้ครับ
ครับจุดรับน้ำ
ก็
P1 นี่ต้องถือว่าเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งในเขตเมืองนะครับเพราะว่าเป็นจุดตัดสินเลย
ครับ ใช่
ว่าจะประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนเก็บของหรือยัง
ถูก
นะมันอยู่ที่ประมาณ3เมตร60เซนนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถึงระดับนะแต่ดูจากข่าวนี้อีกเยอะทีเดียว
ครับ ถ้าสมมุติว่าตรงสถานีวัดระดับ